อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ เมื่อสักครู่นี้กระดาษคลิปเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะ เกิดข้อผิดเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย เราจะอัดใหม่ เกิดข้อผิดพลาดในการอัดคลิปนิดหน่อยนะคะ เราดูก่อนว่าตัวไหนอัพไปถึงไหนแล้วเราก็จะได้อัพ ตัวนี้ แค่ โอเคตัวนี้อัพ เต็มแล้ว ต่อเอา ไม่ได้จะเปลี่ยนชื่อจะมาอัพตัว อัพ เกือบ เต็มทุกตัวและเหลือตัวละครของเรา ที่ยังอัพไม่เต็มอ่ะ เออตามปกตินี่แหละ ให้เหมือนของเรา ให้เหมือนพี่น้อง อันนี้ก็ ดู ดูเวลาแล้วก็อัพไปเรื่อยๆรอ รออย่างเดียว รออย่างเดียว รอ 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 รอต่อไป รอต่อไป รอไปเรื่อย ไอ้ไม่ ไม่มือ ไม่ค่ะ ก่อนอื่นเราจะพาไปดูส่วนอื่นก่อน ตอนนี้ก็สร้างมาแล้วนะ เป็น พระราชา เรียกง่ายๆคือพระราชา อันนี้คน คนสีพ่นสี แล้วตรงนี้ก็ ลานสเก็ต มาตรงนี้ก็มีสองคน สองคนนี้ มีหนึ่งกับมีสองที่เล่นไอ้ หมากรุกนะ พอเล่นหมากรุกเสร็จหรือ อยากจะแช่น้ำร้อนก็มาแช่ตรงนี้ นี่แช่น้ำร้อน หรือจะเป็นนินจาก็ได้ หรืออยากจะฝึกนินจา หรือจะฝึกเป็นนินจาก็ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านตัดผมปะ น่าจะเป็นร้านตัดผมแฮะ ไม่รู้อะ อันนั้นก็ตกปลา อันนี้ก็สวนสนุก ถ้าอยากจะซื้อตั๋วก็มาซื้อตรงนี้ นี่สวนสนุก อันนี้ก็ร้านขายของ ร้านขายลูกโป่ง ร้านขายลูกโป่ง แล้วก็ ม้าหมุน พอซื้อเสร็จก็มานะมาขี่ตรงม้าหมุน หน้าม้าหมุน หน้าม้าหมุนเสร็จ ถ้าอยากไอ้นี่ชิงช้าก็มีข้างบน ฝั่งนี้ก็ ชิงช้าวัยเด็ก ตอน ที่หลายๆคนชอบเล่นกันในวัยเด็ก วัยเด็กเนาะ อันนี้ก็ เป็นพวกไอ้นี่ <coughs> เป็นพวก ทะทะเล ทะเล มีเป สามารถนอนได้ แล้วก็ อันนี้มันสามารถนอนได้ มีเป แล้วก็มี น้ำมะพร้าว มีดา มีปลาดาว แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง อันนี้เรือ เรือมีเรือที่มีหีบสมบัติ แล้วก็มีตรงนี้ น่าจะเป็นของโจรสลัด คนนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ได้โจรสลัด เราไปกันเลย เราไปซื้อตรงนู้นกัน เลย ไม่ให้เสียเวลา เราก็เดินไป แล้วก็กระโดดขึ้นแล้วก็ซื้อ ยังมีซื้ออีกเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ คืออะไรนี่ ที่ให้ซื้ออีกอะ เยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวมาแป๊บนึง มาต่อกันนะเมื่อกี้ เกิดอาการบั๊กมัวตรงนี้นิดหน่อยนะ นี่เราก็รอเงินไปเรื่อยๆ เราก็รอเงินไปเรื่อยๆ รอเงิน เราก็รอเงินไปเรื่อยๆ รอ รอ รอต่อไป มัวก็ช่างมัน รอต่อไป รอต่อไป รอจนกว่าจะซื้อตรงนี้ได้ <coughs> อยากรู้ว่าส่วนตรงนี้มันคืออะไร เอ๊ะ นั่นนี่ มีให้ซื้อข้างล่างด้วยแฮะ คืออะไรกันแน่ ส่วนตรงนี้เราอยากจะรู้ <coughs> ถ้าเสียงไอขออภัยด้วยนะคะ พอดิฉัน ไอนะ ฉันก็ไอเหมือนกัน <coughs> อยากจะรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไร นะ เลิกเออเล่น คือนอนยังไงก็นอนไม่หลับก็เล่นเกมจนกว่าจะให้มันง่วง จนกว่ามันจะง่วงแล้วก็เรา ปล่อยให้มันปล่อยให้มันไอ้นี่ เราก็รอไปจนกว่า ไอ้นี่ ต้องเสียบแบตด้วย ต้องดูแบตด้วย ไลฟ์ไปต้องดูแบตไปด้วย เอ้ยไม่ใช่ไลฟ์ดิอัดคลิปอะต้องดูแบตไปด้วยผู้ผิด ถ้าใครอยากจะดูไลฟ์สดก็ไปดูที่แอป Reality นะจ๊ะ ไลฟ์ที่แอป Reality แล้วจ้ะ ย้ายแอปไลฟ์นะ ตอนแรกไลฟ์ใน YouTube แล้วก็ไลฟ์ใน Nimo ที วี เป็นไปไลฟ์ใน Reality แล้วนะจ๊ะ สำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่ Nimo ที วี Bigo YouTube ถ้าใครอยากจะดูไลฟ์สดก็ดูที่ Reality นะจ๊ะ ก็คือเราไปใน Real เราไป เราไปไลฟ์ใน Reality นะจ๊ะ ถ้าเสียงต่อไปนี้เหมือนเสียงไมค์ซอสขออภัยด้วยนะคะว่า ขออภัยด้วยนะคะ พอดี เสียบแบตนะจ๊ะ ไป คืออะไรกันเนี่ย เอ๊ะ มีอีกเหรอ ยังไม่หมด มันคือ อะอะไร นะ มันคืออะไรอ่ะ รอ รอเงิน รอเงิน ระหว่างรอเงินก็ดูไปด้วย เฮ้ย จุดนี้เจ๋งดีอ่ะ มีผ้าพันคอพร้อมอ่ะ สุดยอด อันนี้ก็เจ๋งไม่แพ้กัน อันนี้ไม่ใช่ผ้าพันคอ อันนี้มีผ้าพันคอแล้วก็ อุ้ยสุดยอด สุดยอด ถ้าได้ยินเสียงไลน์ขออภัยด้วยนะคะ พอดีไลน์ของไลน์พ่อของดิฉัน เด้งนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เจ๋งอ่ะ เนี่ยเจ๋งสุดๆเลย ต้องรอ รอ รอ คือที่เราอยากจะรู้ว่ามัน มันให้เราสร้างตรงนี้เพื่ออะไร ก็ไม่รู้เจตนาของมันนะ ก็คือมันมีไว้ทำอะไร มีไว้เพื่ออะไร มีไว้ทำไม ไอ้ส่วนตรงข้างบนนู้น ก็ อันนี้คือจะมาดูว่ามันมี อัพ มันเห็นมันมีอัปเดตมาใหม่ก็ เดี๋ยวลืม เราจะปิดคลิปด้วยกัน เปิดอันสุดท้าย อืม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปได้หลับ บาย